สวัสดีค่ะวันนี้แอนนาอยู่งานที่ด่านช้างนะคะจังหวัดสุพรรณบุรีน้องต้นข้าวร้อง สวัสดีจ้าใครมาเป็นคนแรกทักทายแอนนาด้วยนะคะ สวัสดีจ้าใครเข้ามาคนแรกทักทายแอนนาด้วยนะจ๊ะ คุณ เอ็น ยู เอ คุณเคนสวัสดีค่ะ หนูอ่านถูกไหมคะคุณ เอ็น ยู เอ เอ็น อ่ะ พิมพ์ชื่อภาษาไทยให้หนูได้ไหมหนูจะได้จำแล้วก็ จะได้เรียกชื่อถูกตอนนี้เป็นบริเวณจอดรถนะคะข้างหลังเวที สวัสดีแอดนาว สวัสดีคุณกำไรนะคะดีใจแอดนาคุณนาวินสวัสดีค่ะคุณไพรัตน์สวัสดีนะคะ ตอนนี้แอดนามาจอดรถไว้อยู่ด้านหลังเวทีเวทีจะอยู่ฝั่งนี้ เอ่อมีร้านค้าเยอะมากวันนี้แอนนาวมาเร็วแล้วก็ไปเดินกินส้มตำนะคะ คุณ เอ็ม โอ แอล เอ้ย เอ็ม โอ เอ็ม สวัสดีค่ะคุณ กระเสม สวัสดีนะคุณคุณโกมลคุณเบอร์แลนด์ สวัสดีแอนนาคุณพัตตา คุณสุพจน์สวัสดีค่ะคุณ สมาร์ทดนตรีวงอะไร เอ่อน้องเล่นกับ คารามายนะคะวันนี้แต่มันจะมีการแสดงโชว์ เยอะอยู่นะคะวันนี้เวทีใหญ่มาก ก็อาจจะมีวงอื่นมาแจมด้วยสวัสดีคุณสมรัตน์นะคะคุณสุทินสวัสดีค่ะคุณเคนแอนนาสวัสดีจ้าคุณนาวินสวัสดีค่ะแสดงที่ไหนจ้าเอ่ออำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ งานกินเห็ดกินปลา นะ โอเคเดี๋ยวแอนนาวเดิน ฮัลโหล ว่าว่าไง อ้าวโทรมาไม่พูด เฮียหมูมายังดูแลสุขภาพเดี๋ยวแอนนาพาเดินไปตรงนี้ข้างหน้า ก็จะมีโต๊ะจีนด้วยนะคะแล้วก็มีร้านค้าเยอะเลย เดี๋ยวแอนนามาอ่านคอมเมนต์นะเดี๋ยวแอนนาไปดูน้องก่อนเพราะว่าให้น้องมาตั้งเอ่อ ตั้งขาสตาร์วาไรตี้ไว้ส่วนหมูมะนาวจะพาเดินชมตลาด เอ่อขาขายของแล้วก็สตาร์วาไรตี้จะตั้งอยู่ข้างหน้า ว่า ฮะ
ทำไมหมูมะนาวไลฟ์ได้ปะ
ไม่ได้เหรอ ก็ตาม
งั้นเหมือนพวกสัญญาณเลย เนี่ยต้องตัดคอยังไม่ตัดดูดิ
ก็เชื่อมดีเชื่อมสามเลย
เชื่อมแล้ว
มันไม่ขึ้น
เออ ดูดิ มัน
อ๋อนี่นี่นะดิ วันนี้พบกับสุปิยาแบนนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้ตลาดของกินเยอะมากค่ะ แล้วก็มีโต๊ะนั่ง งานใหญ่แล้วก็เวทีใหญ่มาก เวทีใหญ่แล้วก็เวทีสูงพอสมควรอยู่นะคะ ดูจากลำโพง <laughs> ลำโพงเยอะมาก วงสวย เดี๋ยวให้นาใส่ขาก่อน เป็นไง ลบออกเลย ไม่ฟังอย่าช้า ที่เดินอยู่แถวนี้วิ่งมาเรียกเอา เดี๋ยวพาไปดูร้านค้านะคะ ตอนนี้เราอยู่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เป็นงานกินเห็ดกินปลา เออเทศกาลกินปลากินเห็ดนะคะ อาหารรสเด็ดอำเภอด่านช้างที่ หน้าหน้าการอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันที่สิบเอ็ดเอ้ยวันที่หนึ่ง เดือนสิบสองปีหกแปดนะจ๊ะว้าย เจ ถือให้หน่อย
เนี่ย
มีโต๊ะจีนด้วยเหรอ มีค่ะ
เอา เอา ความ
ถ่ายวิดีโอเพิ่มอย่าดูก็ได้ไปอยู่ตรงนู้นก็ได้จะได้ไกลๆหน่อย มันดังเกินไปไหม มันรับได้ไหม อ้าวทำไมไม่ใส่แป้นสักทีอะ รออะไรอยู่ สวัสดีคุณนกตะวัน คุณนก สวัสดีนะคะ คุณนัทสวัสดีค่ะ สวัสดีแอดนาว คนสวยรอชมลูกสาวค่ะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นสตาร์เรตี้นะคะ น้องกำลังเช็คเน็ตอยู่ เดี๋ยวเช็คเสร็จเดี๋ยวขึ้นตรงหน้าเวทีเลยนะคะ สตาร์เรตี้ ส่วนตัวนี้เป็นหมูมะนาวพาเดินบรรยากาศหน้างาน โอ้ร้านค้าเยอะเลยนะคะ สวัสดีคุณหัตตานะคะ คุณสุพิดา สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณเป็ดนะคะ โอ้วันนี้ของกินเยอะมากเลย เดี๋ยวพาดูส่องดูทุกร้านดีกว่า อันนี้จะเป็นสเต็ก สเต็กลุงใหญ่นะคะ สเต็กลุงใหญ่ สเต็กลุงใหญ่ ฮะ อะไรนี้ฮะธานีมา มาล่า มาล่า จัดร้านสวยนะคะ จัดร้านดูสะอาดสะอ้าน ร้านค้าดี มีเป็ดด้วยนะคะ เป็ด ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ๊ ไม่ใช่งานใหญ่แน่นะวิ <laughs> งานใหญ่มาก หน้าเวทีจะเป็นร้านอาหารหมดเลยรอบๆรอบๆเก้าอี้แล้วก็เวทีอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีขายอีกไปข้างนอกอีกนะคะเดินไปทางข้างนอกอีกจะมีร้านค้าเยอะมาก งานใหญ่มากค่ะ ปังมากงานนี้ ไก่อบโอ่ง อ๋อนี่ขาหมู มีแต่อาหารกินครับแอนนาวแต่แอนนาว เอ่อเติมพลังด้วยส้มตำแล้วนะคะวันนี้ กุ้งอบวุ้นเส้น อันนี้ลาบหมูลาบหมูหมูย่าง วงคารามายเก่าเปลี่ยนชื่อเป็นเอ่อสุปริยาแบนด์โอ้มีส้มตำด้วยนะคะ ส้มตำ สวัสดี เอฟ ซี จากเชียงรายสวัสดีคุณวันธนีนะคะสวัสดีพ่ออาร์ตแอนนานและน้องสู้ๆครับ น้องอยู่หน้าเวทีนะพ่ออาร์ตกำลัง ดูเน็ตอยู่แล้วก็จะขึ้นไลฟ์สตาร์วาไรตี้ตอนนี้ แอนนาวก็เลยไลฟ์หมูมะนาวก่อน ไลฟ์หมูมะนาวพาเดินชม เยอะมาก ใหญ่มากค่ะมีเก้าอี้ทั้งโต๊ะจีนแล้วก็เก้าอี้คนทั่วไปที่มาเที่ยวงาน คนคึกคืนมากคนเยอะๆคนเยอะมากค่ะ คอยดูอยู่เพชรบุรีคุณวัน สวัสดีค่ะคุณวันคุณเมย์ เมรุลีสวัสดีนะคะ เนี่ยอันนี้เป็นทางเข้าประตูทางเข้านะคะ ข้างนอกก็จะมีเอ่อมีซุ้มอ๋อสวัสดีค่ะมาสองคนเหรอคะ นี่คุณพ่อ ไหน เอฟ ซี มามาจากไหนคะ
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี
มาจากไหนคะ
มาจากสุพรรณ
อ๋อมาจากสุพรรณก็คืออยู่ตรงนี้
วันนี้เกรียงสุพรรณมาบุก
อ่าเกรียงคุณพ่อเกรียงสุพรรณนะคะ เอฟ ซี น้องไปเกือบทุกๆงานถิ่นเก่าที่นี่
ถิ่นเก่า
อ๋อแสดงว่าไปอยู่ที่อื่นแล้ว
เคยทำงานบริเวณ
อ๋อเคยทำงานอยู่ที่นี่โอเคค่ะขอบคุณค่ะนั่งตรงไหนคะได้ที่นั่งยัง งานใหญ่จริงๆแอดนาวใช่อันนี้เป็นทางเข้านะ แล้วก็เข้ามาในงานบริเวณที่ หน้าเวทีอู้ใหญ่มากกว้างมาก แล้วก็ข้างนอกอีก ข้างนอกก็จะมี ร้านค้าอีกเยอะเลยค่ะแล้วก็จะเป็นซุ้มอุทยาน ซุ้มอุทยานมิตรผลด่านช้างนะคะจะมีซุ้มการท่องเที่ยว
อ๋อขอบคุณทุกท่านมากค่ะนี้
นี่ไง
ลงเรือลำเดียวกันแล้วนะคะ วันนี้จะอยู่ด้วยกันถึงห้าทุ่มถูกไหมคะ
เทศกาล กินปลากินเห็ด
อยู่ด้วยกันทุ่มถูกไหมคะอ่า
กินปลา
ขอพี่เกลือ อันนี้อย่างเดียวค่ะคิดทุกอ้าวกลับได้โอ้โห เสียงสวรรค์ใช่ค่ะ
โรงพยาบาลท่าช้าง
รอพี่เกลืออนุมัติ ใช่ค่ะส่งสัญญาณอย่างเดียวเลยค่ะ
แล้วก็จะมีกิ่งซุ้มกิ่งอำเภอด่านช้างนะคะ ร้านอาหารเยอะมากอันนี้แอนนาอยู่ด้านนอกนะด้านด้านนอกที่ หน้าเวทีหน้าเวทีก็จะเป็นซุ้มขายอีกต่างหาก อันนี้ก่อนนี้ก่อนลืมใส่ไมค์มาอ้ คุณเดชจงคิดฮอดอ่ะเรามาเข้าเข้าประตูหน้างานแล้วนะเมื่อร้อยมานะคะมีใส่หมวกแล้วก็ ใส่ถุงมือ ผัดไทยกระทะทะลุโอ้โห ของกินเยอะมาก เจ๊เอแอนนาวหลงทางวันนี้คงไม่หลงอีก <laughs> หลงอีกหนูจะหลงทุกวัน ผัดไทยผัดไทย โอ้แม่ค้าใส่หมวกน่ารัก อันนี้เป็นปลาเส้นปลาเส้น ปลาเส้น ปลาเส้น ดูไลฟ์ทางบ้านค่ะไม่สามารถดูหน้าเวทีได้อยากจะไปใจขาด อ๋อเยี่ยมเลยดูผ่านไลฟ์อุ้ย ปลาหมึกตัวใหญ่มาก เลยนะ อันนี้หมึกย่างนะคะหมึกย่าง บายกระทะทะลุ หมึกย่างบายกระทะทะลุนะคะ ตัวใหญ่เนื้อเด้งไข่แน่นนะคะจากเยาวราช
ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ
อ่ะคุณแม่ present นะคะ present หน่อย อันนี้ตัวเท่าไหร่คะตัวใหญ่
ตัวใหญ่สี่ร้อย
เท่าไหร่นะคะอ๋อตัวใหญ่สี่ร้อยนะทุกคน
มีหลายราคานะคะ น้ำจิ้มน้ำจิ้มมะนาวแท้นะคะน้ำจิ้มมะนาวสดมะนาวแท้
เอ่อน้ำจิ้มมะนาวแท้โอเค เอ่อของอะไร ลองมาชิมดูได้นะคะปลาหมึกย่างใบ กระทะทะลุตัวใหญ่เนื้อเด้งโอเคค่ะมาอุดหนุนกันได้ นะคะหน้างานใครที่ยังไม่มา อ๋อแล้วก็ซุ้มนี้เป็นหอยแมงภู่ กินเพลินอิ่มแน่นหกสิบหนึ่งร้อยราคาไม่แพงนะคะ อีหยังสี่ร้อยบาท <laughs> โอ้ยมันตัวใหญ่มากนะคะตัวใหญ่คุ้มอยู่คุ้ม แล้วก็มีกุ้ง กุ้งอบเกลือนะคะกุ้งอบเกลือซุ้มกุ้งอบเกลือ น่ากินไหม คิดถึงน้องอ่างเปาเลยที่คุณย่าทำให้กินกุ้งกุ้งอะไรนะกุ้งอบซอสคล้ายๆกันเลย ถาดละหนึ่งร้อย อ๋อแล้วก็มีปลา ปลาทอดปลาทอดปลาไข่ทอดนะคะปลาไข่ทอด คู่จิ้นหญิงไล่ตามมาติดๆอ๋อ
สวัสดี
ป้าดมีแต่ของกินจริงๆของกินเยอะมาก
ทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของ
คนที่งานก็เยอะมากเหมือนกันนะคะ
เทศกาลอาหารอร่อยนะครับเทศกาลกินปลากินเห็ดอาหารรสเด็ดอำเภอด่านช้างประจำปี
ลวกจิ้มเยาวราช
สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ครับวันนี้ก่อนที่จะเริ่มต้นนะครับในส่วนของพิธีเปิดนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญทุกท่านนะครับรับชมรับฟังบทเพลงเพราะๆนะครับจาก
ยำฟรีนะคะ ไม้ละยี่สิบบาทยำฟรี สวัสดีทุกคนนะคะแอนนาพาเดินชมอาจจะอ่านเม้นต์ไม่ครบทุกคนนะคะ
น้องๆนักเรียน
มีลูกบอลด้วยนะ น้องบอลน้องบอล
ไส้กรอกอีสาน
น้องบอลน้องบอล
อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดเพลงลิขสิทธิ์ก่อนนะคะพักหนึ่ง
มา ส่งแผ่ เมตตาให้ชาวประชาชื่น
ช่องน้องมาไลฟ์ด้วยนะใช่เห็นเมื่อกี้นึกว่าไม่มาไอ้นาวเห็นเอ่อ ช่องน้องอยู่
ชาวไทย
อันนี้เป็นอะไร ส้มตำ เอ่อตำลีลา แซบนัวโอ้น่ากินมาก มีลาบหมูด้วย เอ่อร้านค้าที่นี่เขาจัดซุ้มน่ารักนะคะแล้วก็ดูแบบสะอาดน่ากินด้วย อ่าเจ๊เจ๊จิ๋ม เจ๊จิ๋มปลาเผา เทศกาลกินปลากินเห็ด แต่ไงไม่เห็นเห็ดเลยนะมีปลา
ดวงใจชาวไทยรัก วัดหนึ่ง พักพิงยามทุกไทย
อันนี้ด้านหลังนะคะ จะมี
ชาวไทยแห่ห
เวทีเวทีใหญ่มากแล้วก็มีเก้าอี้
วง ยิ่ง กว่าดวงชีวี
โต๊ะจีนข้างหน้าเก้าอี้ข้างนอกตรงนี้
แม้ใครคิดยามดีตายป่าที
น้ำลายไหล สวัสดีมะนาวทีม
ขอพลีชีพแทน
โห เดี๋ยวเราเดินไปดูน้องก่อนว่าสตาร์เราใกล้ขึ้นหรือยัง นี่ อ้าวสวัสดีค่ะ น้องเกดน้องเกด <laughs> ร้องกี่ทุ่ม ร้องกี่ทุ่ม ขึ้นกี่ทุ่ม ยังไม่รู้เหรออ๋อโอเค เดี๋ยวรอดู น้องเกดนะคะ มาร้องด้วยวันนี้
ครับเราไปพบกับบทเพลงเพราะๆนะครับจากน้องๆนักเรียนโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาสามครับเชิญรับฟังได้เลยครับ
เยลลี่เยลลี่เป็นไงเยลลี่ อันนี้เป็นลาบเป็นลาบน้ำตกหางหมูกรอบ ปลาน่าอร่อยปลาน่ากินใช่ค่ะฮะ โอ้โห
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย
อันนี้เป็นยำแหนม
ไม่เป็นทาสใคร มีน้ำใจล้นปริ่ม ว่าสยามเมืองยิ้มเราควรระยิบถึงความดีงาม
ไม่ใหญ่เท่าไหร่
คนแย่งใจซื่อให้ชื่อว่าไทย รอดมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยหวงห้าม ข้ามเขตข้ามคลองที่น้ำคุณมาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับความที่ท่านต้องการ เรื่องเชื่อเตือนท่านผู้ ราวรานคนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครเรื่องของท่านนั้นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณสยามใจบุญยังยิ้มเสมอ คนไทยรักชาติและศาสนา ถ้าดวงเจ้าฟ้าผู้ทรงเปลี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณสยามใจบุญ ยังยิ้มเสมอ
เอาขึ้นให้พี่หน่อย เอาขึ้นให้หน่อยทำขาดีเดี๋ยวมันไม่ลอยเลย วันนี้น้องขึ้นกับวงคาราไมนะคะเพราะอาร์ตตรงตอนนี้ก็จะเป็นวงดนตรีอื่นโชว์ก่อน เอาไม่เอาขึ้นให้เหรอ ทำอะไรกันอยู่
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ
พอ
คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร ก็อยู่อย่างคนไกลไกลกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้
อ่ะ
จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มี ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำเธอหาย ให้สายสวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีในห่วงใยเธออย่างนี้นานๆนั้นก็ดีใจ
รายได้เท่าไหร่ รายได้เท่าไหร่ พี่ทำเด็กเสร็จยังเนี่ย
ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน ให้เธอเพียงรักมันก็พอ ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยจะขอ ถ้าเธอไม่เต็มใจ เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยเสยให้รอยช้ำจางหายให้สายสวยดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดีแค่ปล่อยให้ฉันดูแล
ไลฟ์ส่วนตัวเหรอ
ใจเธอสักครั้งด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยเสยให้รอยช้ำจางหายให้สายความสวย
ตอนนี้เน็ตร่วงนะคะ เดี๋ยวแอนนาขอลงไลฟ์แล้วก็ขึ้นใหม่นะคะ
เธอเป็นสุขในใจไม่แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้งด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมาเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ
น่าจะมีสองนะคะ ของอำเภอด้วยแล้วก็ เออเหลือเจ็ดร้อย ทำไมชอบพูดอะไรที่มัน เออ
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจโดดเดี่ยวเดียวได้ข้างกายไม่มีใครสักคนฝ่าทางชีวิตทุกภัยผจญ
เอ่อทุกคนเดี๋ยวแอนนาวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ลมตกก็โดยลำพัง
เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่อีกประมาณ ห้านาทีนะคะห้านาทีเดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่เดี๋ยวปรับปรับ
วันนี้
bitrate ลงใหม่นะค เอ่อถ้าได้ยินกดหนึ่งให้แอนนาวด้วยนะคะ
จะเดินต่อไปไม่ยอม
เดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่นะคะ เดี๋ยวแอนนาวขึ้นใหม่
เดินพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ เราสอง
โอเคค่ะพ่ออาร์ตเดี๋ยวแอนนาวขึ้นใหม่แล้วก็ปรับ bitrate ลง
เดียว สองเราแค่นี้ละท้อเต็มที หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้ เพียงเรามีเรา หากจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น